สวัสดีค่ะ สวัสดีแอดมินทุกคนนะคะพบกับหาทำกับแอดมินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะเรามาใน เนื่องในโอกาสพิเศษ เพราะอะไร เพราะว่าณตอนนี้แอดมินมีโปรเจกต์อย่างหนึ่งนะคะ ที่อยากจะให้ขอความร่วมมือกับทางทีมแอดมินเนี่ยทุกคนนะคะ ก็คือเรามีโปรเจกต์อุ่นใจกับขยะสะอาดนะคะ เป็นโปรเจกต์นี้มันเป็นยังไงก็คือเราอยากจะให้พี่ๆทุกคนนะคะ ร่วมมือร่วมใจกันแยกประเภท เวลาทานอาหารช่วงกลางวันหรือช่วงเช้า แล้วได้ใช้พวกภาชนะเกี่ยวกับพวกกล่องพลาสติกเอยถุงพลาสติกเอยโฟม ขวดน้ำไม้จิ้มต่างๆนะคะ อยากให้แยกกัน ก่อนแยกเราอยากให้ล้างด้วยนะคะ เพราะอะไรคะเพราะว่าทุกครั้งถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่แยกใช่ไหมเศษอาหารหรือว่าคราบมันคราบเครื่องปรุงที่อยู่ในตามถุงพลาสติกกล่องโฟมอะไรพวกนี้นะคะ มันจะไปหมักหมมกันในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เกิดกลิ่นเน่าเสีย แล้วถ้าเรา ไม่ล้างเป็นเบื้องต้นแล้วอะค่ะ ขยะมันก็จะเกิดกลิ่นมากๆ แล้วน้องแม่บ้านอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาไปทิ้งหน้าออฟฟิศอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วกลิ่นมันก็เกิดขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันกว่ารถขยะจะมาเก็บเนี่ยประมาณ 2-3 วันใช่นะ แล้วมันก็จะส่งกลิ่นอันหอมรันจวนเข้ากับออฟฟิศเป็นไปได้นะคะ ก็อยากจะขอความร่วมมือกันนะคะ โดยวิธีการปฏิบัตินะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะว่าการปฏิบัติเป็นยังไงนะคะ วันนี้กระซิบบอกเลยว่าเป็นพรีเซนเตอร์ที่หล่อมากๆของทางแอดมินนะคะ เดี๋ยวเชิญพบดู เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวเชิญพบดู เดี๋ยวไปชมกันนะคะ ว่าเป็นใครเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเขตแอดมินนะครับ วันนี้จะมาสาธิตการล้างและการเก็บขยะนะครับ หนึ่งเลยขั้นตอนเรากินข้าวเสร็จ มันจะมีเศษอาหาร เห็นไหมครับ เราก็ทิ้งในถังเศษอาหารนะ นี่ ทิ้งให้ดีครับ แล้วเราก็แยก กระดาษทิชชู่ ทิ้งในถัง ขยะนะครับ เสร็จแล้วก็จะมี ไม้แหลม เราจะมีที่เก็บไม้แหลมด้วยนะครับนี่แยกเป็นสัดส่วนนะครับ แล้วเราก็มาล้างกันเลย วิธีการล้างนะครับ ก็อยากจะให้เน้นความสะอาดนิดนึง เพราะ เราต้องไปตาก แล้วถ้ามันไม่สะอาดเนี่ย มันจะมีส่งกลิ่นเหม็น ขยะมันจะหมักหมม แล้วก็ล้าง ถ้าเป็นถุงแกงถุงอะไรอย่างเงี้ยแนะนำให้เปิดน้ำก่อน เปิดน้ำทีนึงแล้วก็ คั่วมันหน่อย เสร็จแล้วก็ น้ำยาล้างจานปุ๊บเนี่ย แล้วก็เติมน้ำเข้าไปครับ เราก็มา ขยำบี้มัน ให้คราบมันออก กันนะครับถุงหิ้ว ถ้า มันเปื้อนขอให้ล้างแต่ถ้ามันไม่เปื้อนถ้านำกลับไปใช้ใหม่ได้ก็แนะนำนะครับ เราก็ล้างของเราเรียบร้อยครับผมล้างเสร็จเราก็ มา ใส่ถังที่เราเตรียมไว้ให้นะครับนี่ อัพ เอ๊บ เรียบร้อย
<laughs> และเมื่อกี้นะคะก็พี่พรีเซนเตอร์สุดหล่อของทางแอดมินนะได้สาธิตการใช้ไปให้ดูแล้วนะคะว่า ล้างโฟมล้างพลาสติกถุงพลาสติกแยกไม้จิ้มถ้วยพลาสติกกล่องโฟมหรืออะไรต่างๆเป็นยังไงนะคะก็ขอความร่วมมือให้กับพี่ๆทุกคนนะคะทำกันด้วยนะเพราะว่ามันจะเกิดผลดีกับเราในอนาคตนะคะแล้วเมื่อกี้มีพี่ๆใครสงสัยไหมคะว่าพอเราล้างเสร็จปุ๊บมันจะไปไหนต่อทำไมมันต้องล้างด้วยมันเกิดไงแล้วถ้าเกิดล้างเสร็จปุ๊บมันจะมีประโยชน์ยังไงบ้างนะคะก็เดี๋ยวไอซ์จะพาไปให้ดูนะไม่ใช่ไอซ์จะพาไปดูไม่ใช่ถูกไหมไอซ์จะ พาพี่ๆไปดู พาพี่ๆไปดูว่า หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วเนี่ย จะไปไหนต่อแล้วพอเอาไปไหนแต่เสร็จปุ๊บมันจะมีประโยชน์ยังไงได้บ้างนะคะก็เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ สวัสดีอีกแล้วทุกคนตอนนี้เปลี่ยนเสื้อนะก็เมื่อสักครู่นะคะได้ชมคลิปที่พี่เขตล้างแยกออกไปหมดแล้วใช่ปะว่า ต้องเวลาทานข้าวควรล้างอะไรบ้างนะคะก็จะเป็นพวกถุงพลาสติกกล่องพลาสติกกล่องโฟมแยกไม้จิ้มถ้าเกิดใครทานพวกแบบ ดื่มชานมไข่มุกหรือว่าดื่มน้ำหวานอะไรเงี้ยก็ล้างแก้วด้วยนะคะแล้วก็จำพวกแบบ ขนมถุงขนมห่อถุงพลาสติกต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็ล้างไว้ล้างแล้วแยกใส่ถังเสร็จอันนี้เป็นกระบวนการของทางแม่บ้านและแม่บ้านก็ทุกๆช่วงเช้าและช่วงบ่ายนะคะแม่บ้านก็จะขึ้นมาตักบริเวณนี้เลยชั้น4นะคะเราทำเป็น เขาเรียกอะไรอุตสาหกรรมยิบย่อยอย่างหนึ่งนะคะว่า พอ พอล้างเสร็จปุ๊บก็ขึ้นจะมาตากข้างบนกันเดี๋ยวเราโชว์ให้ดูดีกว่าว่าเวลาตากอะไรเงี้ยมันจะทำกันยังไงตามมาค่ะ อันนี้เป็นของนะที่แบบ ทางพี่ๆพนักงานอ่ะกินเสร็จแล้วแล้วก็ ล้างแล้วแม่บ้านก็จะขึ้นมาตากกันค่ะ อันนี้เป็นซากอารยะที่ทางแม่บ้านตากทิ้งไว้นะคะก็รอให้มันแห้งหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เนาะ อันนี้ก็จะเป็นพวกกล่องที่ทางพี่พนักงานทานข้าวกันแล้วก็ล้างเอาไว้นะคะเดี๋ยวไอ้ก็จะมาตากไว้นี่ ในหนึ่งไม้หนีบโอ๊ย ในหนึ่งไม้หนีบแบบคีบได้หลายอย่างอยู่นะ อย่างเงี้ยเมื่อกี้แก้วน้ำใช่ไหมแก้วชานมไข่มุกต่างๆ แล้วก็มานี่เลย ขวดน้ำก็มีนะคะขวดน้ำอ่ะเด็กๆอาจจะมีตะกร้าแหลกอยู่อย่างหนึ่งแล้วเราก็ไปคว่ำเพื่อให้แบบน้ำที่อยู่ด้านในเสด็จออกนะคะ ถุงแกงนะคะถุงข้าวที่แบบซื้อข้าวมาตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยก็ล้างแล้วเสร็จแล้วก็เอามาตากแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นเบื้องต้นนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็คือจะเป็นของทางทีมแม่บ้านนะคะคอยดูแลต่ออันนี้ก็จะเป็นซากอารยธรรมเก่าๆนะคะ ทีเนี้ยเราอะทำเป็น1 ถึง 2ขั้นตอนแล้วคือเรามีการล้างต่อไปแยกนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูกันค่ะว่าเราแยกขยะกันยังไงนะคะอันนี้ก็ เป็นกระบวนการอยากให้พี่ทุกคนได้เห็นกันนะคะว่าทางแอดมินอะจริงจังและเตรียมพร้อมมากแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าแยกขยะเป็นยังไงค่ะ และนี่นะคะก็คือสถานที่ที่เราจะมาแยกขยะกันนะคะว่าอะไรเป็นยังไงนะคะว่า เราก็มีถังแต่ละประเภทแล้วพี่โมวางค่ะ เราจะมีขวดแก้วนะคะขวดพลาสติกนะคะอันนี้เป็น พลาสติกต่างๆพวกแก้วพลาสติกกล่องพลาสติกนะคะอันนี้ก็จะเป็นถุงพลาสติก พวกฝาขวดน้ำหลอดพลาสติกนะคะโฟมกระดาษลังทั่วไปแล้วก็จะมีแยกของเป็นขยะอันตรายเบื้องต้นตอนนี้มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวพอไปสักพักนะคะทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันมันจะสวยงามมากๆเลยนะคะเดี๋ยวพี่โมค่ะมาช่วยไอแยกขยะหน่อยว่าอะไรเป็นอะไรบ้างเนาะ อันนี้ก็เป็นถุงที่เราตากเมื่อสักครู่นะคะอันนี้พี่โมเขารวมมาให้เป็นถุงเดียวเวลาแบบเก็บมันจะได้ ไม่กระจายเราก็ทิ้งเข้าไปถุงถังของถุงพลาสติกนะคะ อันนี้เป็นพวกแก้วพลาสติกหรือว่ากล่องพลาสติกนะคะแล้วก็ใส่ในลังถังเลย นะคะอะไรอีกขวดอันนี้ขวดพลาสติกเราแยกไว้นะคะขวดพลาสติกเราสามารถนำไปขายได้หลังจากขายเสร็จนะคะเราก็อยากจะเอาเงินที่ขายมาเนี่ยค่ะไปร่วมทำบุญการพวกตามมูลนิธิต่างๆหรือว่า ร่วมด้วยช่วยกันแบบซื้อของอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับพวก โปรเจกต์ของการแยกขยะได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะบี้ลงไปเพราะว่าอะไรปะ เพราะว่าพอบี้เสร็จแล้วมันประหยัดเนื้อที่ไม่ใช่หรอกแล้วเดี๋ยวเราจะให้แม่บ้านบี้อีกทีนึงนะคะอันนี้ก็ยกตัวอย่างไว้ก่อนนะ แล้วก็จะมีขวดแก้ววันนี้ขวดโซดาแบบบางคนเนาะท้องอืดท้องเฟ้อกินโซดาแบบกลางวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีถังขวดแก้วแยกไว้ให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นขยะเบื้องต้นนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะก็จะมีถังเขาเรียกอะไร ขยะอันตรายด้วยนะคะและขยะพวกนี้นะคะไอก็จะติดต่อกับโครงการกินรถโครงการกินรถนะคะเป็นหนึ่งโครงการในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะเป็นโครงการของ ศาสตราจารย์ดรท่านหนึ่งนะคะที่เขามีโครงการนี้ขึ้นมาและเราก็จะนำขยะพวกนี้ค่ะไปบริจาคพอไปบริจาคเสร็จปุ๊บอะค่ะเขาจะเอาขยะของเราไปหลอมละลายทำเป็นอิฐบล็อกเป็นก้อนๆเพื่อที่จะวางตามสวนสาธารณะต่างๆหรือว่าสามารถสร้างขึ้นเป็นเก้าอี้หนึ่งตัวสามารถเอาไปนั่งตามที่บ้านก็ได้นะคะแล้วก็โครงการนี้สามารถขายของด้วยนะขายพวกอิฐบล็อกเป็นก้อนๆแล้วก็ขายพวกแบบเก้าอี้ที่เขาทำด้วยนะคะก็เดี๋ยวไอจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะแล้วก็ไปลองติดตามกันดูนะว่า ทางโครงการนี้มีประโยชน์อะไรดีมากมายหลายๆอย่างเลยค่ะหรือว่าถ้าเกิดพี่ๆคนไหนสนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการก็สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ด้วยนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นนะคะของ3คอนเซ็ปต์3สเต็ปง่ายๆของทางแอดมินนะคะคือล้างขยะแยกขยะ แล้วก็เก็บไปใช้ประโยชน์ต่อไปได้นะคะก็ และแอดมินก็ขอฝากโปรเจกต์เล็กๆน้อยๆนี้นะคะให้กับพี่ๆทุกคนด้วยนะของโปรเจกต์ของอุ่นใจกับขยะสะอาดนะคะก็ทางเราก็ ทุ่มเท แรงกายแรงใจแล้วก็อยากจะ แยกขยะช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือลดมลพิษต่างๆให้กับทางประเทศไทยของเราแล้วก็ช่วยโลกของเราด้วยนะคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆให้กับที่ทุกคนนะคะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนะคะและก็อย่าลืมกด subscribe นะคะหาทำกับแอดมิน by TCP นะคะก็เป็น เรื่องราวดีๆให้กับทุกคนได้คอยติดตามกันนะคะก็วันนี้ก็เท่านี้นะไปแล้วนะคะบ๊ายบายฝากด้วยนะคะอย่าลืมล้างขยะกันนะ